มื้อวานมีแต่ช่างไฟมา มาแล่นไฟ นี่สายไฟที่เขาทำงานให้ มื้อวานนี้ได้แต่เท่านี้แล้ว ช่างไฟ ช่างน้ำมาก่อนหน้าไฟ มื้ออื่นช่างไฟสิมาตื่มอีก ให้แล่นสายไฟเข้าในเฮือนเนาะ เอาฝาออกอยู่ข้างใน แล้วก็เขาสิแล่นปลั๊กไฟอยู่ในนำ อันนี้เฉพาะในห้องใหม่ ที่เฮาเพิ่มห้องเข้าไป เขามา
ทางเทิง
เขามาใส่ฮุกอัพให้ใหม่ แล้วยังข้างใน โอ้ย หิ้วกระเป๋าสิไปไสน้อ หิ้วกระเป๋าก้าวลงบันไดคือแท้เนาะ หิ้วกระเป๋าก้าวลงบันได